สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีจ้าเอ่อแล้วคลิปนี้เนาะจ้าก็อาจสิบ่ได้พาพี่น้องเนาะจ้าไปทำกิจกรรมหรือว่าไปเอ่อเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆเหมือนที่ผ่านๆมาเนาะจ้า ก็ อาจสิมามีเรื่องมาเว้ามาปรึกษามาคุยกันเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ แล้วเรื่องที่เราสิคุยกันมื้อนี้พี่น้องจ้านั่นก็คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เนาะจ้านั่นก็คือเรื่องของเอ่อโรคระบาดเนาะจ้าหรือว่าโควิดสองพันสิบเก้านั่นเองจ้าพี่น้อง และสาวกาฬสินธุ์ก็เชื่อว่าหลายๆคนในตอนนี้เนาะจ้ากำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักเนาะจ้ากับเอ่อพิษของโควิดเนาะจ้า เลอะเพราะว่าอย่างที่พี่น้อง เนื่องด้วยการทำงานหรือว่าการเดินทางเนาะจ้าช่วงนี้มันลำบาก ยิ่งพนักงานหลายๆท่านเนาะจ้า ก็อาจสิ ต้องหยุดงานอยู่บ้านไปเพราะว่าที่ทำงานบ่สามารถเปิด ให้ ให้เราหรือว่าพนักงานนี่เนาะจ้ะทำงานได้เหมือนปกติเมื่อก่อนเนาะ แล้ว สาวกาฬสินธุ์เองพี่น้องก็เป็นหนึ่งในหั้นเนาะจ้ะเนาะที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ บ่สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนปกติเนาะจ้ะเนาะเนื่องจากว่างานที่สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดพี่น้องมันเป็นงาน งานด้านบริการเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะก็รอเบิ่งกันไปพี่น้องว่า มื้อใด เขาสิกลับมาเปิดเป็นปกติ มื้อใดมันสิดีขึ้นเราก็รอกันไปเนาะจ้ะเนาะก็สู้ๆพี่น้องสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องแล้วมื้อนั้นที่ว่าสาวกาฬสินธุ์เนาะจ้ะได้พาพี่น้องไปเยี่ยมชม บริเวณมหาวิหารที่ดัวโมเนาะจ้ะสาวกาฬสินธุ์ก็ได้มีโอกาสเนาะจ้ะเนาะได้เข้าไป ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งเนาะจ้ะที่อยู่ติดกับมหาวิหารนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่แฟนของสาวกาฬสินธุ์เฮ็ดงานนั่นเองจ้ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะจ้ะก่อนที่สิมีโควิดระบาดเนาะพี่น้องโรงแรมแห่งนี้จ้ะมันเป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าเอ่อก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเป็นโรงแรมใหญ่นะพี่น้อง แล้วมันอยู่ใกล้ มันอยู่ในตัวเมืองพี่น้องอยู่ใกล้วิหารเนาะจ้ะก็นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะก็เดินทางมาพักกันหลาย ถือว่า ครึกครื้นนะจ้ะภายในโรงแรมเนาะจ้ะเนาะก็เต็มไปด้วยผู้คน แต่กลับมาถึงปัจจุบันพี่น้อง มื้อมื้อนั้นที่สาวกาฬสินธุ์เดินเข้าไป ก็เห็นภาพโรงแรมเนาะจ้ะโรงแรมใหญ่ๆ ที่ว่างเปล่าเนาะจ้ะบ่มีผู้คน เงียบวังเวงพี่น้องแล้วมัน เฮ็ดให้เรารู้สึกใจหายเนาะจ้ะเนาะกับสิ่งกับภาพที่เห็นตรงหน้าเนาะจ้ะ แล้วก็คิดเบิ่งพี่น้องว่าพนักงานเขาเจ้าอะจ้ะ ที่เฮ็ดงานอยู่ในหั้นจ้ะจักสิบจักร้อย คนเนาะจ้ะเนาะก็ต้อง อยู่บ้านหยุดงานกันไปเพราะว่าโรงแรมปิดเนาะจ้ะเนาะโดยที่ยังบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิกลับมาเปิดให้บริการอีกมื้อใดเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะมันก็เป็นเป็น ผลกระทบเนาะจ้ะมาจาก นี่จ้ะโควิดเนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าสาวกาฬสินธุ์เองเนาะจ้ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ประสบปัญหานั้นเนาะปัญหาด้านการทำงานเนาะพี่น้องก็สิขอให้เป็นกำลังใจนี่ล่ะจ้ะให้พี่น้องของเราเนาะจ้ะสู้ต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันสู้ไปนำกันจ้ะพี่น้อง ก่อนที่จากกันไปจ้ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าคลิปหน้าเนาะจ้าเราสิมาคุยกันเรื่องหยังหรือว่าไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไสกิจกรรมอิหยังนำกันได้อีกเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมารอติดตามกันจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้จ้าสวัสดีจ้า